แมวขี้เลื้อนวันนี้แหละแกจะถูกย้อมแมว <laughs> นี่แน่โอ้ไม่ เจ้าสำลีนี่จะเป็นสีอะไรนะ โอ้ไม่ ยาฮู ลาก่อนยายแก่โรคจิต ไม่ได้แอมฉันหรอกอะเด็ก หายไปไหนหมดแล้ว เจ้าสำลีมันหนีไป ไม่มีทางซะหรอกนี่ฉันจะตามแกไปเดี๋ยวนี้แหละ จ๋า ไม่คิดว่ารูท่อมันจะเสียวขนาดนี้นะเนี่ย โอ๊ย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 ติดติดอ้าฉันออกไม่ได้อุ้ยมันมาแล้ว เฮ้ยนั่นส้วมแตกโอ้ my god มันเกิดอะไรขึ้นชิบหายแล้วท่อแตกหนีเร็วเข้าอ้ายซูนามิ นี่แหละเจ้าปัญหาที่ฉันชอบทำเพราะ ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าสำลี